ค่ะพี่เพ็ญสวัสดีช่วงเช้าๆนะคะ วันนี้วันที่ 21 เป็นวันเสาร์นะคะ 21 พฤษภานะคะ ก็วันนี้พี่เพ็ญพามาที่สวนหลังบ้านนะคะ ตรงนี้พี่เพ็ญจะปลูกหลากหลายมากเลยค่ะ เป็นสวนผักสวนครัวของพี่นานะคะ ตรงนี้จะเป็นกล้วยหอมทองตะไคร้กะเพรา พืชผักสวนครัวเยอะแยะมากมาย แต่วันนี้พี่เพ็ญพามาห่อฝรั่งจ้ะ เนี่ยค่ะ ฝรั่งกิมจูของพี่เพ็ญ เนี่ย ฝรั่งกิมจูของพี่เพ็ญ ก็จะทำการห่อนะคะ ลูกขนาดนี้ก็ควรจะห่อได้แล้วค่ะ เท่าหัวแม่มือนี่แหละ เดี๋ยวพี่เพ็ญพามาดูนะคะ เนี่ยค่ะ ก่อนที่เราจะห่อนะคะ มันก็จะมีเขาเรียกอะไรขั้วเกสรหรืออะไรนี่แหละแบบนี้เนาะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวได้ไปดูต้นนู้นดีกว่า มันจะมีขั้วเกสรอยู่นะคะ ปื๊ด เนี่ยค่ะ นี่แบบนี้ พี่เพ็ญก็จะเอาออกนะคะ เอาขั้วดอกตรงนี้ออกนี่ แล้วก็ห่อเลย แล้วก็ดูลูกค่ะ <coughs> นี่ถ้าลูกอย่างนี้ไม่สวยพี่เพ็ญจะเด็ดออกเลยนะคะ เพราะต้นเขาเพิ่งจะปีหนึ่งเอง พี่เพ็ญก็จะเด็ดทิ้งเลยค่ะ อันไหนที่ลูกไม่สวย ก็จะเด็ดทิ้งก็ไม่ได้ไว้ลูกเยอะนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวที่พี่เพ็ญจะห่อก็จะประมาณนี้แล้วพี่เพ็ญก็จะเอาขั้วตรงนี้ออกเดี๋ยวมาดูตัวที่พี่เพ็ญห่อเสร็จแล้วเนาะ มาดูเพราะพี่เพ็ญอุปกรณ์ที่พี่เพ็ญห่อแล้วพี่เพ็ญไม่มีขาตั้งกล้องมันก็ยากนิดนึงอุปกรณ์พี่เพ็ญนะคะ ก็มีเนี่ยค่ะ แม็กไว้แม็กและตัวกระดาษนี้ก็เหมือนที่เคยเห็นพี่เพ็ญห่อมะม่วงเนาะพี่เพ็ญจะตัดตูดสองเลยค่ะ เพื่อให้มันระบายอากาศ เป็นกระดาษใส่ขนมโตเกียวหรืออะไรเงี้ยแต่ก่อนพี่เพ็ญขายกล้วยแขกค่ะมันเหลือ ตัวนี้ถุง6x11ก็เหมือนกันค่ะเห็นไหม พี่เพ็ญจะตัดเหมือนกันเพราะพี่เพ็ญดูจากช่อง YouTube นี่แหละค่ะนี่ค่ะเห็นไหมพี่เพ็ญตัดเหมือนกันเลยเป็นที่ระบายอากาศ พอห่อเสร็จมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่อันดับแรกเราก็มาเอาตัวขั้วตัวนี้ออกเนาะ ตัวขั้วตัวนี้ออกก็มาห่อกระดาษค่ะ เห็นไหมกระดาษที่พี่เพ็ญห่อก็นี่พี่เพ็ญจะตัดรูระบายตรงนี้เห็นไหมคะ พี่เพ็ญมีจากประสบการณ์จากมะม่วงไม่ได้ตัดค่ะ บางลูกก็เน่าเลย เนี่ยค่ะ ตัดรูระบายแล้วก็ห่อด้วยถุงพลาสติกคลุมอีกที โดยที่ไม่ให้ผลเขากระทบกับแสงแดดโดยตรง ตรงแถวตรงนี้ก็มี ฝรั่งกิมจู10ต้นค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพี่เพ็ญมาพามาดูหงเป่าสือ นี่ค่ะ ดูผักพี่เพ็ญจะเก็บไปตลาดนะคะเนี่ย นี่ หงเป่าสือของพี่เพ็ญก็นี่ค่ะ นี่ติดลูกแล้วไอ้ขี้เหร่อย่างงี้เด็ดทิ้งเลย ก็ลองไว้ทานสักลูกหนึ่งก่อนเป็นตัวอย่างนะคะ นี่ก็ห่อได้แล้วค่ะ เดี๋ยวพี่เพ็ญจะมาห่อตรงนี้แหละค่ะหงเป่าสือ ก็ที่ปลูกซื้อมากี่ต้น ซื้อมา6ต้นหรืออะไรนี่แหละค่ะ ต้นเป็นร้อยนะคะ ก็รอดอยู่กี่ต้นเอ่ยน่าจะตายไปต้นหนึ่งอะ <laughs> <laughs> น่าจะตายไปต้นหนึ่งหงเปาสือ แต่ก็ติดลูกแล้วค่ะ เดี๋ยวจะลองไว้ลูกดูไว้ชิมนะคะ อันไหนที่มันติดเยอะเกินก็จะเด็ดทิ้งค่ะ ดูบวบพี่เพนนะคะนี่บวบ สวนครัวตรงนี้เป็นสวนอินทรีย์ที่ปลูกไว้ทานเองค่ะดู บวบยาวๆเลย มีหลากหลายผักเลยค่ะตรงนี้ ก็นี่แหละค่ะ การห่อก็จะประมาณนี้ ก่อนหน้านี้ที่ไม่ห่อมีอยู่ต้นหนึ่งทางนู้นนะโอ้ยมันร่วงทิ้งแล้วก็แมงเจาะเต็มเลย เสียดายต่อไปต้องห่อแล้วค่ะ แต่พี่มันจะไม่ไว้ลูกเยอะนะ ไว้ได้ทานได้ขายหน้าบ้านนิดๆหน่อยๆ ก็นี่แหละค่ะ พามาดูประมาณนี้แหละ เดี๋ยวพี่เป็นขอห่อก่อนละกัน สวัสดีจ้า